คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันอีกนะงวดนี้ฝันเห็นปู่อีกนะเนี่ย
เอานี่เล่ามาแล้วฝันว่าไงเอาเราก็เล่าไปงั้น
ว่าจะไม่พูด
ไม่ว่าจะไม่พูดก็จะ
ก็ ฝันว่าเขามาที่สวน
ครับ
แล้ว กีให้แบบว่ากีออยแบบ
เอา
ต้อง ยกครูนะไหว้ครูนี่แหละตัวเองถึงตั้งใจมา
อ๋อยกครูไหว้ครู
ยกครูมาเดลตรุย
ครับ
โอ้
เมื่อคืนฝัน
ฝันว่า
ทำขั้นห้าขั้นแปดป่ะครับ
จะฝันว่าเขาให้ไปแบบให้เราไปยกครูเขาเขาจะเป่าหัวเป่าอะไรให้
อืม
จ้ะ แต่ยังไม่ได้ทำนะในสวนแต่ทีนี้ พอเราจะไปทำปุ๊บ ไปเห็นเขาอยู่ที่วัด หลวงตาใบกรีมนะ
โอ
อ๋อหลวงปู่พ่อ
้
นั่นแหละ
แห้งครับ ครับ
ก็กำลังจะ ทีนี้ตรงนี้คือทำแล้วแต่ยังไม่ได้เป่าพออีก หนึ่งช็อตทำไมเขาได้ไปนั่งอยู่ตรงนู้นที่วัดหลวงตาใบกรีม
ครับ
อ๋อหลวงปู่พ่อแห้งนะครับท่าน
ปูเขาแห้ง
จ้ะเสร็จแล้วก็ ทางนี้แล้วก็พี่แนงกำลังจะไปให้เขา กำลังจะไปยกครูให้เขาเป่าหัวให้ตื่นก่อน
อ๋อ
โอ้แสดงว่าฝันปูขับรถมาหรือ เห็น
จ้ะ
ขับรถมาเหมือนเดิม คันเดิมไหม
ไม่เห็นขับรถนะงวดนี้
เห็นยังไง
ฝันเห็นเขาอยู่ในนี้เลย
อยู่ในนี่เลย
จ้ะแล้วก็ กำลังจะมาไหว้กำลังจะลงไปหาเขาให้เขา กำลังจะไปยกครูยกอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า พอจะไปยกอีกทีหนึ่งกลับเห็นเขาอยู่ที่วัดนู้นอย่างนี้นะก็เลย
อ๋อก็เลยฝันไม่ประติดประต่อ
จ้ะนั่นแหละ
แต่ว่าฝันเห็นปู่คำเสนเหมือนเดิม
ก็เลยว่า ฝันเห็นปู่คำแสนเหมือนเดิม
ให้ยกครู
ให้ยกครู
ตีความฝันยังไงเนาะให้ยกครูเนาะ
ยกครูก็ขันห้าขันแปดเนาะยกครูก็แค่นั้นแหละค่ะ
เอาก็ คันห้าห้าก็เป็นนั่นแหละโอ้ยนอนจะตีอะไรยากเลย
<laughs> จ้ะ แล้วทีนี้เงินค่าครูด้วย12 บาทก็
เงินนะ
น่าสนเพราะมันเป็นวันออกพรรษา จ้ะ
เงินค่าครูก็12 บาท
จ้ะ
คันห้าคันแปด
ตาม
อ๋อ
ใจตัวเองนะคือคิด
ไหนว่าซื้อแล้วซื้อตัวไหนซื้อแล้ว
ซื้อเลขอาจารย์เลขตัวเองเพิ่งฝันยังไม่ซื้อ
อ๋อซื้อแล้วอาจารย์แนง
<laughs> ให้เขาพูดเอง
จะให้กู <laughs> เด็กเคลื่อน
เดี๋ยวเลขเขาเคลื่อน เคยทา โอ้เด็กสอบเคยปูคำแซนใบนองเมนติเป็ด338บ๊อบหลุดลังหมดเตือนอยู่38มือสำหรับรองนะเคยทาบ้านติงเบอร์เอากินข้าวก่อน
ฟันละปูคำแสนสองสามสองรอบเลยวะ สามรอบ
คืนนี้สมมุติว่าวันนี้หวยเจาะพรุ่งนี้ก็ฝันเห็นอีกหนึ่งคืนแต่ทีนี้
อ๋อ
ฝันเห็นเขาว่า กีน่ะทำบุญ แต่ว่าไปทำบุญที่บ้านไหนที่บ้านไอ้ที่บ้านทางนี้นะที่หมู่บ้านน่ะ ก็นั่นแหละทางนู้นเขาก็ถูกเลข38กันทุกคนนั่นแหละคนแก่กี่ได้กันทุกคนตัว
สามเป็นนะ
<laughs> ก็ไปจด ก็ฝันตอนแรกแล้วตัวเองไปทำบุญดนตาเนาะก็ไปจดไว้ที่บ้านแม่
ทำอยู่สองอำเภอสองอำเภอ
ก็ทำสองหมู่บ้านอย่างที่ว่างวดที่แล้วนะก็
อืม
สองอำเภอสองอำเภอสามบ้าน
ไปจดเลขให้แม่ว่า แม่หนูฝันเห็นปู่ฤาษีกิมจอพิรถ คือถ้าเลขเอ้ยห้องถ้า โอ้ยก็อยู่ที่เลขรถกิ้งนะก็พูดแล้วว่า ถ้าจำไม่ผิดทะเบียนเขา3686ก็ไปจดไว้ให้แม่38 3686แม่แกก็ซื้อแค่นั้นแล้วคนแก่กีก็มาซื้อตามนั่นแหละคืนสุดท้ายฝันเห็นว่านั่นแหละเขาก็ได้กันทางโน้นคนละ5 บาท10 บาทคนแก่นั่นก็ซื้อกัน แม่เขาก็ถูกทางนี้ไม่ได้ได้ลอตเตอรี่ใบเดียว มาได้วันสุดท้ายถ้ามันมี83ก็คงไม่ได้ดึง38หรอกคงจะเอา83แหละ
อืมดวงเนาะดวงดีเนาะ
ดีนะมันไม่มี 83
อืมครับ
ฟุก ค่าฝันเขาให้ใบเดียว
อ๋อต้น
ค่าฝัน
ฝันได้ใบเดียวเลย
จากค่าฝัน ฝัน 3 รอบเนาะ
ครับอ๋อทั้งหมด
แต่ตั้งใจแล้วว่าทีนี้พอหวยออกเสร็จเนาะเราฝันเห็นเขาว่า รอบแรกมันก็ออกเลขรถเขา
อืม
รอบสองเห็นว่าออกเลขบ้านเนาะที่ว่ามีคนพาไปที่บ้าน
คนแก่เนาะ
คนแก่เลขเก่าแล้วก็เห็นว่าเลข
เลขเก่า
บ้านเลขที่เก่าเขา72
72ด้วยอ๋อ
นั่นแหละ เสร็จแล้ว นั่นแหละคืนที่3น่ะฝันว่าเขาน่ะทำบุญก็ว่าจะซื้อเลขวันทำบุญเขางวดนี้ว่าจะซื้อแต่เลขวันที่เขาทำบุญน่ะ
ครับ
นั่นแหละ50ว่าวันที่5วันนั้นนะที่เขาทำบุญใหญ่ที่บ้าน
ทำบุญใหญ่ที่ผ่านมา
จ้ะ
วันที่เท่าไหร่วันที่
ก็ฝันเห็นว่า กีลงจากรถ แล้วทีนี้ กีมีงานแบบใหญ่โตนะเห็นพี่บุญช่วยในฝันนะว่าพี่บุญช่วยก็ถามว่า ลูกรู้ดักบ้านเลยกีถาดักบ้าน ก็นั่นแหละเลยว่าจะซื้อวันที่เขาทำบุญตั้งใจไว้นะ
อืม
งวดนี้
วันเขาทำบุญที่ผ่านมา
จ้ะ
ไม่แน่ใจลืมนะวันไหนเนาะ
ก็ฝันเห็น3 รอบเนาะก็เล่นฝันอย่างนั้นก็เลย ตื่นเช้ามาโอ้ยหวยมันจะออก83 38บอกก็เลยดีนะตื่นมาเห็นมี38อยู่2ใบดึงไว้ใบเดียวเก็บไว้ให้ลูกค้าใบหนึ่ง
อ๋อ
เอาไปขาย
มันทำไมมาให้ทิศพันธ์โทรมาอยู่
ก็
ลืมไปว่า
โทรมาก็ หวยมันจะออกแล้วเนาะเราหมดแต่ไปพูดความฝันเดี๋ยว <laughs> มันเพี้ยน
จ้ะ
กลัวเพี้ยนไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยว เลขเอาเลยจ้ะกินแล้วเมื่อกี้
จ้ะอ่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนก็ได้อาจารย์
ให้ กีโทมัวเองนังใหญ่ปราบกีกับมันเฮียนใหญ่บอทัดเดี๋ยวมันจะเพี้ยนเลขนะเดี๋ยวมันจะทำให้เคลื่อนโอ้ไหนๆเราก็ลุ้นเลขนั้นแล้วนะตัวเองก็ซื้อเยอะ
อืม ซื้อ
705
ก็ได้
ไอเรื่องของเรื่อง
ก็ได้ใบเดียวเนาะ83
จ้าอันนั้นดึงไว้แบบฟุกๆเฉย
ถูกมาเดียว จ้ะ
นี่ผมกินข้าวเหนียว
ๆ70 บาทเลยจ้า
อ๋อใส่ซื้ออะไรเลย70 บาทเนี่ย
ฮะ
ซื้ออะไร70บาท
รู้เลยกี่ไง ก็ตื่นเช้ามากี่ว่ากี่ได้เลขแล้ว
อ๋อ เลขอาจารย์แนงบ่
จ้าใส่แล้ว 70 แล้ว
ไออันนี้เตรียมอะไรพี่นางทำอะไร
ฮะ
วันนี้เป็นวันอะไรนะวัน
กี่ห้าวัน
โอ้มัน
วันโกนก่อนออกพรรษามันเป็นวันเดือนเต็มนะ
วันโกน โอ้โกนออกพรรษา อ๋อวันพระจันทร์เต็มดวงก็เดือนเต็ม
ก็นี่แหละ ตั้งใจว่าจะมาไหว้มาอะไรเผื่อพรุ่งนี้ไม่ได้มามันเป็นวันออก
อืม
ก็ โมเดลตรุยเดลเลยล่ะ
เย็บกรวยเนาะ
เรียบ
ขันห้าขันแปด
รวย จ้ะอันนั้นตรงนั้น
กันห้ากันแปดไปแล้ว
พันห้า เหลือของปู่ฤาษี108ยังไม่ได้ทำ
โอ้
หมดเวลา
อันนี้ด้วยผลไม้ซื้อมาช่วย
อันนี้ได้แต่ของหลวงปู่ก่อน
เอา
เนี่ยอันนี้ก็ดักไม่ได้ป่ะบัง
ฮะ
นี่ก็ดักไม่ได้ป่ะ
ได้
โอ้ยมะพร้าวด้วยครับ น้ำมะพร้าว
หน้าให้เปียบันตราล่ะนี่
ก็สองที่ก็ได้จ้ะปูกับ หลวงปู่สวงจ้ะ
ตรงละเนาะ ตรงที่
นะครับวันนี้ก็ พี่นางจัดเตรียมนะครับเตรียมผลไม้นะครับมาไหว้วันนี้ วันโกนนะครับหรือวัน พระใหญ่ด้วยเนาะก่อนออกพรรษา
ก็ตั้งใจ ปกติก็จะไหว้ วันพระหรือว่าก่อนวันพระอยู่แล้วนะได้ไหว้
มันควรมันเข้าใจเลยแต่บางคนบางคน
วันละครั้งเอ้ยอย่างน้อยก็ให้ได้งวดละครั้ง
จ้ะ
ไหว้คือตลอดไงเปียกตลอด
ไหว้ตลอดเนาะ
จ้ะ ไม่มีอะไรบางทีก็เอาน้ำเอานมมาจ้ะนะ
เผื่อจะ ไม่ยังไม่ฝันหรอพี่นางวันนี้ยัง
มัน
มีฟันตรง
อันก็ฝันแหละแต่ว่ามัน ไม่ถนัดนะมันยังจับใจความไม่ได้โอ้ทำไม แปลกมากเลยไม่เคยฝันแบบนี้นะ
ปู่คำเสนมีต่อเนื่องไหมมีต่องวดอีกไหมเกี่ยวกับปู่อ่ะ
ก็งวดที่แล้ว ฝันทั้งหมด3 ครั้งก่อนวันหวยออกอีก1 วันเนาะได้คือฝันเห็นท่านนะ
ค่ะ
นั่นแหละแต่ฝันรอบที่3อ่ะก่อนวันหวยออกฝันว่า เขามาทำบุญมีคนเยอะมากคนในหมู่บ้าน
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็แบบมีการทำบุญอ่ะ ก็นั่นแหละ
เงินเรื่องบ้าน
ทั้งหมดเห็น3 ครั้งงวดที่แล้ว
ก็ตัวเรื่องเงินนี่ก็จำตัวเรียงร่อง
สามครั้งหมดไปแล้วอ๋อ
จำอยู่เรียงประเทศ
ก็ตื่นเช้ามาก็เลยว่าโอ๊ย
เรื่องแต่นะ
ฝันเห็นปู่3 ครั้ง83 38แล้วตื่นเช้ามาก็เลยมาดึงลอตเตอรี่38ไว้ใบเดียว
จ้ะ
แต่ว่าถ้ามี83ก็คงจะต้องดึง83เพราะว่าดีนะมันไม่มี <laughs> เลยมาดึง 38จ้ะเลยได้ใบถูก
เลย38 อ๋อ ได้ใบถูกแล้วก็หลังหวยออกนี่มีไหม
ล้างก็ตั้งใจว่าจะ
จนถึงเที่ยงคืน
อยู่ให้ถึงเที่ยงคืนเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันโกนด้วยแล้วก็เป็นวัน
จ้ะ
แบบเต็มอ่ะเดือน10เดือนเต็มอ่ะ จ้ะ ก็มานั่งว่าจะอยู่ให้ถึงจากเที่ยงคืนตั้งใจไว้แล้ว
ตั้งใจไปแล้วเนาะ
จ้ะ
เตรียมพอล
จะถึงหรือไม่ถึง <laughs> หรือจะหลับก่อน
ทางมาลำบากมากเนาะ
จ้ะ ก็จะอยู่ด้วยกันก็ได้ <laughs> อยู่เอาเลขด้วยกัน
ครับ นั่งสมาธิเอาเลขนะครับคุณผู้ชมที่
จ้ะ วันนี้ว่าจะตั้งใจก็หาฟืนมาหาฟืนตั้งใจว่าจะนั่งให้ถึง
ตำหนักปู่คำเสน โอ้ หาปืนหาไฟไว้เลยใช่ไหม
จ้ะก็นี่แหละที่ว่ามาเร็วหน่อยวันนี้ตั้งใจว่าจะขายของครึ่งวัน
อืม
ขายครึ่งวันมาครึ่งวันว่างี้แบ่งทางนู้นบ้างแบ่ง
ครับอ่ะขอบคุณพี่นางมากด้วยจ้ะ
จ้ะ
จ้ะสาธุสาธุจ้ะขอบคุณครับผม
ว่า
ด้านหน้าก็จะมีว่าวหลวงปู่สวงด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นว่าวหลวงปู่ ใหญ่หลวงปู่สวงตัวนี้คือเป็นสถานที่ที่ปู่คำแสนมาทำให้กระท่อมนี้คือกระท่อมปู่คำแสน ท่านมาอยู่ที่นี่7 วัน นะครับมานะครับอดข้าวอดน้ำนะครับเพื่อมาทำสมาธิในการขอโชคลาภเลขหวยนะครับฝันแม่นๆนะครับนะ ต่อมาก็เข้าพรรษาพี่เนงก็ถูกเลขมาตลอดวันนี้ก็ถูกเหมือนเดิมนะฮะ นะครับถูกอีกเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นมีหินเรียงรายกันนะครับสวยงามมากที่นี่นะครับ ขออนุญาตดูกลางวันนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนี่คือในถ้ำนะครับ ในถ้ำ นี่ครับจะมีจอมปลวกโอ้สวยงามมาก
เราเจอ เรามันสำลักน้องเติมตุกมันสำลักกินเบอร์นึงกระทานความขึ้นทางสับเพียงเกิดมุม
ตรงนี้ก็จะเป็นรูถ้ำเหมือนกันนะฮะ
ซอกขึ้นไปไงซอกขึ้นทากีพุงสีใบพติงใบ ก็ ไงก็กี่กับที่เก็ตมันไหล โอ้ยถูกอีเตี้ย โอ้ยถูกอีเตี้ยโอ้ยถูกโอ้ยนายเคยทำเล็กหนึ่งเลยหนึ่งที่ยืนทา แม่เราแม่เฮียกับเรา ที่เจ็ดซอง ที่ซองกับบาท
ครับตรงนี้นะครับคุณชมนะครับที่แอดเคยเข้าถ้ำนะฮะตอนนี้ทางออกนะครับ ทางออกถ้ำนะ คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวแอดจะพาคุณผู้ชมนะครับก่อนที่จะไปตามความฝัน นะครับตามไปดูนะครับทางเข้า ถ้ำนะฮะ สาธุเนี่ย ชมยังจำตรงนี้ได้ไหมนี่คือทางเข้าถ้ำนะครับที่แอดเคยเข้าเนาะ เข้าถ้ำกับตรงนี้ สาธุเด้อลูกหลานก่อนนี่ครับในรูถ้ำที่เข้าไป เคยเข้าไปแล้วนะครับ แต่ในฝนหน้าฝนก็เข้าลำบาก ขออนุญาตไม่ได้เข้านะ ก็จะมีหินเรียงรายอยู่ เรียกถ้ำผาตันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ด้านล่างจะเป็นสวนยาง เราไปตามความฝันนะครับของพี่นางพี่ แนงนะครับเราไปตามเลยนะครับ